อยากพูดได้ เนี่ยเห็นไหม
เออ
คนอยากเรียนไม่ได้เรียน
อืม
คนอยากพูดได้พูดไม่ได้เออกูรู้แล้ว
เอออยาก
ว่าชิบหาย
ใจเย็น
แม่แล้วจุดธูปพอแก่แช่งแม่งสักทีไหมเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นเด็กมันอยากพูด
กูรู้แล้วกูจะสอนนี่ไงมึงอยากพูดได้เอางี้ อักษรไทยเนี่ยมันต้องรู้ เออ
เอา
พยัญชนะไทยอ่ะ
อ่า
พยัญชนะไทยมีกี่ตัว
มีทั้งหมดแปดสิบแปดตัว
สี่สี่แปดสิบแปด
มีกี่ตัว
ไอ้จัด
มีกี่ตัวนะ
สี่สี่
กูท่องสองรอบไอ้เหี้ย สี่สิบสี่กูท่องสองรอบแปดสิบแปด
ดูสิเด็กขยัน ท่องสองสามรอบเชียร์
โธ่
เอาเอาพ่อเอาพ่อ
ไอสัตว์ตีไม่กลัวผมงอกกูเลย พยัญชนะไทย
อ่า
เองต้องเริ่มท่องไปก่อน
เออ
มันต้องเริ่มจากคำ
เออ
มันต้องเริ่ม
อ่ะ
มันต้องเริ่มจาก
อ่ะ
มันมันพยัญชนะ
อ่ะ
อ้าวมึงตีกูทำไมอ่ะ
นั่งเฉยเฮียไม่ช่วยกันเลยนะ
มึงก็ตีลูกมึงดิ
หามันเล่นไม่ได้หามานั่งดู
มึงหากูเหรอ
อ้าวไอ้เติ้ล
มึงหากูเหรอเอาดูพูดอ้าวอ้าว ถ้าเกิดมึงหามึงหากูกูเล่นเต็มที่มึงหากูเหรออ่ะ
มึง วันนี้กูจ่ายตังค์นะ
อ๋อจริงไหมเนี่ยพี่ชายจ่ายตังค์ไหมเนี่ย
เรียกกูพี่ชายเลยเฮียกูอยากให้เงิน
จ่าย จ่ายเท่าไหร่คุยก่อนจ่ายเท่าไหร่
หกพันห้า
จริงมั้ง คนเดียวเหรอ
ทั้งคณะ
โอ้ยเฮีย ค่าปีพาดยังไม่พอเลยชิบหายหกพันห้า
ปิดผ้าเจ็ดร้อย
ใครเขาเตะมึงเจ็ดร้อย
ซื้อไฟ ท่องท่อง
อ่า
กอไก่
อ๋อไอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอไข่ไม่ใช่ขอไข่
เอาไอ
กอไก่
โอ้ย
กอไก่
โอ้ย
ขอไข่
โอ้
โอ้ยเฮีย
ย
เฮ้ยใจเย็น ทำอะไรอ่ะ
สอนไม่จำในชิบหายเนี่ย มึงเป็นเด็กยังไงเนี่ย
ไอ้
ไอ้บอกกอไก่ก็มึงก็ไปขอไข่พวกกูบอกขอไข่ไม่บอกขอขวด แล้วแม่งไม่ได้ขวดเมื่อกี้แม่งขวดเลียวด้วย
เฮ้พ่ออีอีแข็งอะแข็งไงเหี้ย
อ๋อลิ้นมันแข็ง
เออมึงอย่าไปว่า
เออ ที่แข็ง
เออขอโทษขอโทษพ่อเคยรู้รู้ตัวดิ
เออให้แข็งแข็ง
กอไก่
อะไร
เออขอไข่
อ๋อหวย
คอควาย
โอ้ ควาย
ทำไมอ่ะ
กูกะว่ามันลงเต็มที่เลย
ลงหาลงเลย
ลิ้นแข็งๆไปสึกไปอ่อนถ้าตอนท้าย ไม่งั้นลงคอควาย
โอ้เราเรา
เออกูรู้แล้ว
เรา
เอ้ย
อะไร
มึงสอนมันเนี่ย
เออเดี๋ยวกูสอน
เออ
เอาเอาสอนมันเนี่ย
ไอ้ว่าเนี่ยหวย หวยหวย
บอกว่าอะไร
มันบอกกูสอนห่วย
ห่วย
เออ
เออ
อ๋ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสอนให้เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าพยัญชนะไม่ได้ลองท่องที่มันมีสระควบงี้ดีกว่า